ป๊าดช่อง3กับโบว์ เมลดายิ่งกว่าลูกรักแล้วล่ะชาวเน็ตถึงกับทึ่ง มีใครให้มากกว่านี้ไหมกับความรักที่ช่อง3มอบให้นางเอกคนใหม่อย่างสาวโบว์ เมลดาที่นับตั้งแต่ย้ายข้ามฟากมาจากวิกหมอชิตก็มีบิ๊กโปรเจกต์ดาหน้าเข้ามาหาไม่หวาดไม่ไหวโดยย้ายมาไม่นานสาวโบก็ประกบพระเอกตัวท็อปช่อง3ไปแล้ว2คนคือณเดชน์และหมากปริญล่าสุดสื่อดังเปิดข่าวลือใหม่ๆแว่วๆมาว่าผู้ใหญ่เคาะละครเรื่องใหม่ให้อีกแถมยังได้เล่นกับค่ายดังของผู้จัดแอนทองประสมซะด้วยและพระเอกที่มาประกบคู่กับโบก็ระดับตัวท็อปอีกเช่นกันนั่นก็คือหนุ่มเจมส์จิรายุนั่นเองเรียกว่าสาวโบจับคู่กับหนุ่มฮอตของเบอร์ต้นๆไปครบทุกคนแล้วจ้าด้านชาวเน็ตเห็นกระแสข่าวนี้แห่คอมเมนต์รัวๆเช่นโหย้ายมาคือได้ประกบตัวท็อปค่ายละครใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอะณเดชน์หมากเจมส์จิโป๊ปเกรซเจมมาจัดไปให้ครบอัดให้รัวๆเลยค่ะมาถึงประเดิมด้วยณเดชน์หมากเจมส์จิ3เรื่องแรกที่เล่นช่อง3คือได้ประกบตัวท็อปสุดเรียงเลยสุดยอดมีใครได้มากกว่านี้นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าอยากได้ผลประโยชน์ดีๆให้มาเริ่มเป็นดารานางเอกที่ช่อง7ค่ายแอนเขาเลือกพระเอกนางเอกที่มีกระแสจะได้โปรโมทละครตัวเองย้ายมาเพื่อประกบท็อป3ของช่องเหลืออีกคนที่ควรเล่นด้วยคือแฟน